กำจมกำด่ามีก้าเสียงตี้ ถ้าฟังบ่ดีมันตึงบ่ม่วนหู คำบ่นคำด่าของพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ จะเป็นคำสอนที่ดี ถึงจะฟังไม่ไพเราะรื่นหูก็ตามนะคะ แมวมองยังอยู่ที่บ้านสบคำอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย เรายังคงติดตามงานประเพณีไหล เรือไฟนะคะ เพราะว่าสิ่งที่แมวมองเห็นและก็เรียนรู้วันนี้คือการถ่ายทอด ความสามารถของช่างสลานะคะ จากรุ่นสู่รุ่น เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
เราได้ทางมาอยากซื้ออะไรกันเนี่ย
เป็นว่าอันเหนียวสลามากองกันอยู่เพ่หมดอีหนอ
กำลังฮัดยากกัน
ฮัดง่ายง่ายแบบสิบปี
เงียนหรอก แบบบ่ค่อยคุยต่อได้เลย
สามสามปีซ้อนอ่ะ
สลาเก้าสลาเก้าบ่ค่อยคุย
แน่นี่กะ แล้วรถถังฝั่งทนมา เว้ยเฮาเซอร์ไพรส์งานเธอเดียว
เสน่ห์ของการออกแบบก็แตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะรับผิดชอบอะไรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าโจทย์ที่ทุกคนได้กันก็คือผลิตนะคะ แล้วก็ออกแบบงานให้ตรงกับนักษัตรนะคะ ที่ตนเองได้รับมอบหมายนะคะ อย่าง เขตห้านะคะ เขตห้าก็จะได้รับมอบหมายให้ผลิต คิดชิ้นงานเป็นตัวม้านะคะ ดูซิว่าวัสดุที่เลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นพวกที่ทำจากไม้ไผ่นะคะ แล้วก็ตัวเรือประดับประดาไปด้วยใบตอง ส่วนนี้อีกเขตหนึ่งค่ะ อีกเขตหนึ่งก็จะเป็นแพะนะคะ เป็นรูปแพะนะคะ วัสดุก็ใกล้เคียงกัน แต่ตัวแพะเนี่ย ดูแล้วเหมือนจะทำจากใยมะพร้าวด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะ สิ่งที่เห็นก็คือความร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านนะคะ ในการประดิษฐ์ประดอย บางคนทำไม่เป็นก็มาเรียนรู้เอาข้างหน้านะคะ เพื่อนๆก็สอนให้นะคะ พี่ป้าน้าอาก็สอนให้ แต่สิ่งที่เราได้เห็นค่ะ คือการใช้ชีวิตร่วมกันระหว่าง หลายรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเด็กรุ่นกลางคนนะคะ หรือแม้กระทั่งรุ่นสูงวัยนะคะ ทุกคนมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ โอ้โห วันนี้ท้องฟ้าก็เป็นใจมากๆเลยค่ะ ทำให้บริเวณน้ำโขงนะคะ มีทิวทัศน์ที่สวยงามและบรรยากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ อากาศไม่ร้อนมากจนเกินไปนะคะ และขบวนก็เริ่มขึ้นค่ะ ขบวนต่อเนื่องกันมายาวเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่จากหน้าวัดพระธาตุผาเงานะคะ เรียบเข้ามาจนถึง ในซอยนะคะจนมาถึงท่าน้ำแม่น้ำโขงนะคะแต่ละขบวนนะคะแต่ละเขตก็จะชาวบ้านก็จะรวมตัวกันนะคะอยู่ในเขตความรับผิดชอบของตนนะคะแต่ละขบวนก็จะจัดตกแต่งกันสวยงามประดับประดานะคะเรียกว่าแสดงฝีมือกันเต็มที่เลยนะคะว่าใครมีความสามารถอะไรก็ใส่เข้าไปในขบวนกันเต็มที่เลยนะคะจะเห็นว่าเอกลักษณ์ของแต่ละขบวนจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ละขบวนเนี่ยจะประดับประดานะคะตามความชอบและความถนัดนะคะอย่างยกตัวอย่างขบวนเสือนี่ก็จะมีเน้นสีเหลืองเป็นหลักเลยนะคะค่ะแล้วก็แน่นอนค่ะเรื่องของงานก็เน้นเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ท่าเรือทุกท่าเรือนะคะเพื่อให้การไหลเรือไฟเนี่ยไม่แออัดนะคะแล้วก็ไม่ยัดเยียดค่ะอันนี้เป็นขบวนของแพะนะคะแพะก็จะวิ่งอยู่ในสนามหญ้ารู้สึกว่าขบวนนี้จะ โยโยโยโอ้โหมาตรงนี้นะคะแมวมองอดแดนซ์ไม่ได้เลยนะคะเอาละค่ะเราไปดูขั้นตอนของการไหลเรือไฟกันดีกว่าค่ะ สิ่งที่เห็นในวันนี้นะคะแมวมองรู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยนะคะเพราะว่า นอกเหนือจากที่ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันออกแบบแล้วใช่ไหมคะความสวยงามเนี่ยมันยังมาถึงขั้นตอนนี้ค่ะก็คือการที่ทำให้เรือขนาดใหญ่ทรงตัวอยู่บนน้ำได้จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่บางคนนะคะเสียสละตนเองลงไปในน้ำเพื่อที่จะประคองเรือของตนนะคะให้อยู่บนน้ำได้แล้วก็เรือบางลำนะคะมีขนาดหนักมากเลยค่ะต้องใช้อาศัยคนนะคะหลายหลายคนเลยนะคะช่วยกันประคองเรือนะคะ แข่งกันไม่เท่าไหร่ค่ะก็มาแข่งเรื่องความสามารถในการ ทำให้เรือของตัวเองเนี่ยทำงานได้ด้วยนะคะจะเห็นว่าวันนี้นะคะนอกเหนือจากความสนุกแล้วก็ความสวยงามนะคะการถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมลงบนตัวเรือของแต่ละเขตของแต่ละหมวดนะคะที่ร่วมกันนะคะเรายังเห็นความสามัคคีและที่สำคัญก็คือว่า สิ่งที่คนรุ่นหลังนะคะถ่ายทอดไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญานะคะหรือว่าวิธีการนะคะจากรุ่นสู่รุ่นนะคะวันนี้เนี่ยเราได้เห็นความน่ารักของหลายๆครอบครัวนะคะของหลายๆช่วงวัยนะคะที่มารวมตัวกันวันนี้ ค่ะทั้งหมดทั้งมวลทุกคนร่วมกันที่จะ ระลึกถึงค่ะ แล้วก็แสดงความเคารพให้กับแม่น้ำโขงที่ทุกคนดื่มใช้กันนะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้แมวมองด้วยนะคะ